สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเพราะได้ทำการไปตัดผมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทรงผมเก่านี้เหมือนกับรังนกบนคบไม้นะครับท่านก็ไม่ที่จับตามองหรือเปล่าก็ไม่ต้องจับตามองผมนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มาจับตามองเรื่องของที่จะมีการกลุ่มบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมออกมาครับท่านออกมาทำอะไรจ้ะเนี่ยออกมาเพ่นพ่านนะครับท่านผู้ชมเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้ครับท่านประชากรบางส่วนก็แห่ถามนะเนี่ยผมก็อยากจะเดินไปเตือนเฮ้ยใจเย็นๆกันได้ไหมนะเนี่ยรักกันไว้เถอะถามรักกันไว้เถอะได้อะไรวะอืมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม บอกว่าเนี่ยไอ้พวกม็อบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าได้ข่าวลือมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเทศกิจครับท่านเตรียมจับเลยถามจับไปทำอะไรจ้าไม่รู้ว่าจับไปตอนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่ว่านี้เป็นตอนที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมหรือจะตอนอย่างอื่นนะก็สุดแท้แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมันก็ยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบครับท่านสุดโซโหนิรันโทนะครับท่านผู้ชมสภาพน่าจะไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมน่าจะไร้ที่ยืนครับท่านที่อนุสาวรีย์ชัยเพราะเขาให้เป็นสถานที่ที่รถจะวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็มีพวกหอกหักสักกระเบือครับท่านบางส่วนนะเนี่ยเอ้ยออกมาทำม็อบนะครับท่านผู้ชมผมได้เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วผมก็สะเทือนใจอีกแล้วนะเนี่ยทำไมมาต่อว่าม็อบแบบนี้แล้วยังไงต่อจ้ามีหน้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยอับจนหนทางหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยคนมาม็อบกูน้อยแน่เลยถามแล้วทำยังไงดีวะเราต้องออกแคมเปญสั่งให้ประชาชนหยุดงานได้ไหมถามหยุดงานแล้วเขาจะเอาอะไรกินบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามร้อย ห้าร้อยที่ม็อบนี่มันก็คงจะน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมวิวินมอเตอร์ไซค์บางส่วนครับท่านได้ข่าวลือเขาก็มาเคาะประตูบ้านผมนะครับท่านผู้ชมเรียกน้องนัทถามอะไรจ้ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีเงินแจกห้าร้อย สามร้อยอะไรประมาณนี้พี่ไม่ไปถามทำไมจ้ะพี่มันน้อยเกินไปวิ่งวินขับไรเดอร์แป๊บเดียวก็เกินแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกเข้าไปนะเนี่ยเขาไม่ได้มีการจ้างมาระวังโดนหักหัวคิวนะมีหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมโดยท่านทั้งหลายคิดว่าอย่างไรบ้างครับท่านม็อบวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยจะโดนเทศกุงเทศกิจนะครับท่านผู้ชมตำรวจอะไรพวกนี้ตะเพิดไล่ลงหลุมหรือเปล่าครับท่านแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดไปดูตามที่ไอ้พวกม็อบนะครับท่านผู้ชมแกนนำทั้งหลายแหละครับท่านเอามาแชร์เอามาโพสอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมให้หยุดงานเพื่อชาติครับท่านทัวร์ก็ลงสนั่นซ้ำเติมนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยประชากรหลายภาคส่วนก็มีงานมีอาชีพเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่มีหอกดาบอะไรทำนะครับท่านผู้ชมชีวิตแม่งมึงเอ้ยว่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านทำคลิปทำเคิร์ฟอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเปิดช่องมาก็ตั้งนานนะครับท่านผู้ชมสำหรับบางคนครับท่านคนก็ดูหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมทุเรศสิ้นดีอับปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็เกิดอะไรขึ้นจ้าก็มาอ้างนะครับท่านผู้ชมโดนปิดกั้นนะครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็น YouTube นี้กูคงไม่ปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าโอ้ยคนไม่ฟังนะครับท่านผู้ชมอ้าปากก็เห็นลายฟันแล้วครับท่านใบหน้าใบตานะเนี่ยเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้กล้าพูดได้เต็มที่เพราะผมไปตัดผมมาแล้วครับท่านดีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ดีกว่าไอ้พวกนี้แน่นอนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะก็โอ้ยต้องให้ประชากรตัดสินนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านจตุพรก็ยังโผล่มาไม่หยุดนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวถึงใครนะเนี่ยคุยโวอีกแล้วเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อดิวห้าต่อสี่คลิปเสียงคดีอิงนะเนี่ยชี้ประชาชนตัดสินล่วงหน้าไปแล้วประชาชนทั้งหลายแหล่นะเนี่ยเฮ้ยผมก็ไม่ได้ ไปล่วงเกินประชากรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจตุพรนี่ผมก็ไม่ได้ล่วงเกินครับท่านแต่ไอประชาชนที่มันออกบอกมานะเนี่ยตัดสินล่วงหน้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าหมายถึงตัวมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้บรรดาครับท่านประชากรทั้งหลายที่ไม่รู้ว่าแม่งมีงานมีการทำหรือเปล่านะเนี่ยประชากรบอกมาแบบนี้เฮ้ยจะให้คนหยุดงานมาม็อบนะเนี่ยและไอ้พวกที่ไปม็อบต่างๆนานาเนี่ยมันมีงานอยู่แล้วหรือไม่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไม่มีงานเราก็ไม่สามารถที่จะอะไรวะเนี่ยลางานได้นะครับท่านผู้ชมแต่ละตัวครับท่านสภาพนั้นเนี่ยอยู่แถวอะไรวะเนี่ยม็อบควายเดินนะครับท่านแหม อยู่แถวสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่จนโดนศาลไล่นะครับท่านผู้ชมไล่ไปไหนว่าไล่ตะเพิดนะครับท่านมึงกลับบ้านไปซะนะเนี่ยโอ้ยเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมครับท่านปีที่แล้วแล้วตอนนี้ล่ะจ้าก็ยังเสลอโผล่หัวกระบาลกลับมานะครับท่านผู้ชมสภาพแกนนำครับท่านเห็นแล้วท้อนะครับท่านผู้ชมท้อแทนครับท่านท้อแทนกับหน้าตาหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอืมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดใน Facebook ตัวเองแม่มึงเอ้ยคนดูเยอะเหลือเกินครับท่านประมาณสี่สิบสามคนยี่สิบเจ็ดคนสักพักเอ้ยทำไมมันยี่สิบเจ็ดขึ้นไปยี่สิบแปดวะว้ายตายแล้วนะเนี่ยมันเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมผมรีบออกอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านเดี๋ยวจะเป็นการเพิ่มให้พวกนี้ครับท่านก็เป็นที่ติดตามนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยจตุพรก็ได้ทำการมาขึ้นศาลนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิณัฐวุฒิก็มาด้วยครับท่านเอ้ยคดีอะไรจ๊ะเนี่ยคดีที่มีการตัดสินนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องคดีเก่านปชครับท่านมาแล้วจ้าจตุพรณัฐวุฒินะครับท่านผู้ชมคือโลกขึ้นศาลอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีหมอวุงหมอเหวียงครับท่านธิดาถาวรเศรษฐ์อะไรประมาณนี้ก็มาอย่างครับข้างนะครับท่านแล้วครับข้างมันจะได้อะไรไหมจ๊ะบอกไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาแล้วจ้าศาลเลื่อนอ่านคำพิพากษานะครับท่านผู้ชมคดีนปชชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ไปเป็นเจ็ดตุลาคมนะครับท่านผู้ชมเหตุจำเลยบางคนไม่โผล่หัวกระบาลมาครับท่าน แล้วใครโผล่มาบ้างจ๊ะก็มีจตุพรนะครับท่านผู้ชมโผล่มาประมาณเก้าโมงเช้าครับท่านไม่ใช่แปดโมงเช้าวันอังคารนั้นเพลงของปามี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ณัฐวุฒิมาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับท่านแล้วก็ต่างๆนานาแต่มีการเลื่อนไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการบอกครับท่านสำหรับตู่จตุพรนะเนี่ยแม้ว่าจะนั่งแถบจำเลยหรืออะไรประมาณนี้ด้วยกันแต่เราก็ไม่ค่อยได้คุยกับแกนนำเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันก็ถูกอยู่แล้วหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเป็นผมผมก็ไม่น่าจะเข้าไปคุยนะครับท่านผู้ชมเสนียดปากหรือเปล่าอันนั้นก็ว่ากันแรงเกินไปครับท่านณัฐวุฒิครับท่านย้ำนะเนี่ยมิตรภาพกับจตุพรชี้คดีหนึ่งหนึ่งสองของทักษิณเป็นเกมการเมืองอันนี้ผมฟันธงนะครับท่านผู้ชมว่าอะไรจ้าหนึ่งหนึ่งสองทักษิณรอดแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านจตุพรครับท่านยังไม่จบนะเนี่ยฝากถึงนายกอิงครับท่านคดีคลิปเสียงฮุนเซนอะไรประมาณนี้บอกทองแท้ไม่แพ้ไฟนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะครับท่านควรจะเอาเวลานะครับท่านผู้ชมไปเยอะปากอ้ากว้างสอดเรื่องชาวบ้านชาวช่องนั้นเนี่ยไปโอ้ยทำม็อบมึงให้ติดก่อนดีกว่าโดยพรุ่งนี้เชื่อเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าอะไรจ้าเชื่อว่าคนมันจะน้อยนะครับท่านผู้ชมเพราะกระแสสังคมเริ่มจะกลด่าครับท่านในพวกนี้ทำไมมึงออกม็อบมาถี่ๆวะเนี่ยมันมีอะไรในกอไผ่หรือไม่ผมก็เข้าไปดูแล้วหน่อไม้นะครับท่านผู้ชมเต็มกอไผ่กันเลยทีเดียวครับท่านก็มีการฝากนะเนี่ยโอ้ยแม่มึงเอ้ยหากอะไรวะเนี่ยนายกอิงมั่นใจ จตุพรบอกต้องพิสูจน์ในการไต่สวนของศาลเขาจะไปไม่ไปก็อย่าไปใส่เกือกเสือกเรื่องชาวบ้านเลยเอาตัวมึงให้รอดก่อนดีกว่านะเนี่ยประชากรข้างบ้านพูดมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นป้าผัวลุงคนดีคนเดิมครับท่านน้องนัทอิงจะไปศาลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บอกไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไม่ไปไม่ไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมใจหนึ่งก็อยากให้ไปครับท่านอีกใจหนึ่งล่ะจ๊ะก็ไม่อยากให้ไปนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกเฮียนี้แม่งดิ้นนะครับท่านก็เป็นที่ทุเรศอัปปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคำพูดคำจาเหมือนหน้าตาไม่มีผิดหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับท่านหมายถึงใครจ๊ะอืมเออว่ะกูเปล่าวะอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมนะเนี่ยชอบติดนิสัยการพูดขอรับกระหม่อมแม่ไม่ใช่อะไรวะแม่จ๋าต้องการอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวลูกน้อยจะไปทำให้ถามต้องการอย่างเดียวเลยนะเนี่ยต้องการที่จะไปม็อบจตุพรเอ้าถามทำไมแม่เป็นแบบนั้นเหรอเนี่ยจะไปม็อบจตุพรจะไปดูนะครับท่านผู้ชม ว่าตอนนี้ประเทศไทยมันต่ำตมถึงเพียงไหนอะไรประมาณนี้ผมก็บอกแม่ใจเย็นๆไว้นะก็สุดแท้แต่คลากระสังส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยอนุทินเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเรื่องของเขากระโดงนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลก็เดินหน้าแล้วฆ่ามันครับท่านปราบให้เฮี้ยนเลี่ยนให้ดิเดี้ยงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาโอดโอยนะครับท่านว่าเป็นเกมการเมืองอะไรประมาณนี้มันก็ต้องเป็นเกมการเมืองหรือเปล่าวะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นเฮ้ยนายกหรืออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมภูมิใจไทยมึงกวนส้นตีนกูดีมากใช่ไหมเนี่ยถามเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นจ้าสั่งเลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเอาให้เตียนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยมีการโยกผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แบบสมัครสุนทรเวชสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษกว่านั้นนะยังไม่เกี่ยวนะครับท่านมีการโยกย้ายไปเว้ยเฮ้ยยี่สิบห้าคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกแน่นอนอนุทินฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอนุทินครับท่านโผล่คุยโวคุยโตโอ้อวดนะเนี่ยโปรยอะไรวะปมจะวิจารณ์อะไรวะโยกย้ายบิ๊กมหาไทยลั่นไม่เคยสุมหัวอืมปลัดมหาไทยไม่เคยสุมหัวปลัดมหาไทยขอให้ทำอะไรให้อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมข่าวลือเข้ามาครับท่านตอนสมัยที่มันเป็นรัฐมนตรีมหาไทยอันนี้เป็นประโยคคำถามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลายภาคส่วนออกบอกมาแบบนี้เฮ้ยอนุทินตอนมึงไปนะเนี่ยหรือว่าไอ้รัฐมนตรีที่อยู่ในสาขาของเขานะครับท่านผู้ชมจะต้องมีคนมาต้อนรับอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวพอเพื่อไทยไปแหละจ้าไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมเป็นผมล้างให้เฮี้ยนนะครับท่านแล้วจะเฮี้ยนเตียนไหมจ้าเฮี้ยนแน่ๆครับท่านโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการย้ายเพิ่มนะครับท่านผู้ชมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหกนี้ครับท่านยี่สิบหกสิงหานะครับท่านผู้ชมโยกย้ายครับท่านเพิ่มเติมนะเนี่ยสำหรับไอ้ของสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาให้เข็ดหลาบกันเลยทีเดียวครับท่านออกมาโวยเนี่ยลิ้วล้อภูมิใจดูดพูดแล้วดอยมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกหักสักกระเบือนี่ก็แม่งไม่รู้มันชื่ออะไรครับท่านเอ้าลิ้วล้อแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไปแถวครับท่านเดือดนะเนี่ยโผล่หัวกระบาลถามภูมิธรรมนายกรักษาการรักษาการนายกเนี่ยย้ายบิ๊กมหาไทยหวังล้างบางพรรคการเมืองใช่หรือไม่โอ้ยไอ้ควายมึงไม่รู้จริงเหรอแม่มึงเอ้ยเอ้ย หวังล้างบางพรรคการเมืองหรือไม่เชื่อเร่งทำก่อนยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านวันที่ยี่สิบหกนั้นเนี่ยจับตามองนะครับท่านผู้ชมมึงต้องเฮี้ยนครับท่านถ้าเกิดไม่เฮี้ยนล่ะจ๊ะไม่เฮี้ยนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเอาให้แบบน็อกมืดกันเลยทีเดียวครับท่านอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะเนี่ยอืม เนี่ย อืม อนาคตอนาถานะครับท่านผู้ชมเริ่มที่จะเลือนลางแล้วครับท่านสำหรับอนาคตพรรคภูมิใจไทยนะเนี่ยมันจะได้มีอยู่อีกหรือเปล่าวะโดยตอนนี้กระแสข่าวบางส่วนก็มานะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการโอ้ยุบพรรคค่อนข้างสูงก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่จริงแน่ๆครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยด่วนนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าศาลตัดสินครับท่านจำคุกนะเนี่ยผู้สนับสนุนม็อบในอดีตนะครับท่านผู้ชมม็อบหนึ่งครับท่านที่ทำการต่อต้านนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งสมัยทักษิณชินวัตรหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยม็อบดูเหมือนจะสิ้นหวังเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมแทบล่ำให้โฮเลยนะเนี่ยอันนี้จากช่องพี่หนุ่มเสรภูมิส่งเข้าประกวดครับท่านจะหวังนายทุนก็ลำบากแล้วนะเนี่ยตอนนี้เริ่มทยอยกันติดหลังนะครับท่านผู้ชมหลังคืออะไรแล้ววะอ๋อตารางคุกเออโอ้ยเลยวะติดคุกกันเป็นแถบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นแถบแบบนี้ดีไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติม็อบนะเนี่ยยังหวังนะครับท่านบางส่วนก็ลือเนี่ยเฮ้ยท่อน้ำเลี้ยงตอนนี้มีหรือไม่วะรู้สึกว่ามีนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ผมไม่เชื่อนะครับท่านม็อบเข้ามาด้วยใจถามมาด้วยใจยังไงวะเนี่ยมาด้วยใจเลยเนี่ยได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้แต่บอกได้ครับท่านวันนี้มันฟิตจริงๆไว้สำหรับตัวผมนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบคางคุกคางคกทุบสะบั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมเสนียดช่องครับท่านไม่มีขายห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมกล้วยอบธรรมชาติครับท่านธรรมชาติรังสรรค์สิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้อับปีเหมือนหน้าบางตัวครับท่านหนึ่งร้อยไม่ใช่เออสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสดกว่านี้ก็ปลาในน้ำแล้วครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม มันจะเด้งไปที่ลิงก์ไลน์ครับท่านหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยมันจะเด้งไปที่ไลน์นะครับท่านผู้ชมหรือ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนถามมาตอนนี้เสื้อก็ยังมีอยู่นะครับท่าน เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไซส์ L มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้ววันนี้แล้วก็ไซส์ S ก็ยังมีนะครับท่านผู้ชมไซส์ M น่าจะหมดไปแล้วเหลือตัวสุดท้ายครับท่านก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอืมมาเริ่มกันต่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้ กลับมาแล้วก็ต้องรีบแถลงไขเลยนะครับท่านผู้ชมเหตุไปตัดผมมาครับท่านโอ้ยรอบนี้เป็นรอบที่นานที่สุดนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนั้นเนี่ยนั่งอยู่ประมาณ ก่อนจะถ่ายนะครับท่านผู้ชมนั่งแล้วใช้เวลาเท่าไหร่จ้าเมื่อวานเลยมาช้าหวีผมนะครับท่านผู้ชมหวีปุ๊บเด้งกลับที่เดิมปั๊บนะครับท่านผู้ชมทนไม่ไหวเว้ยเฮ้ยวันนี้เลยต้องถอดสังขารไปแล้วไปเรื่องอะไรจ้าอืมไปตัดผมนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยกระแสม็อบตกต่ำกระแสม็อบตกต่ำหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นต้องโผล่มาอ้อนวอนออดอ้อนชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยเฮ้ยชาวบ้านชาวช่อง ถ้าเกิดสมมติยังมัวนั่งมัวนอนอยู่ที่บ้านหรือไม่ออกมานะเนี่ยก็อย่าหวังความเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ จะปล่อยให้เป็นแบบนี้หรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเขาจะอย่างไรก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเฮ้ยแม่มึงบอกให้คนหยุดงานนะครับท่านผู้ชมมาม็อบครับท่านประชากรเขามีงานมีการทำนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไม่ใช่ว่างงานเหมือนกับไอ้ บางตัวนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าตัวไหนครับท่านไม่รู้ว่าตัวเดียวอันเดียวด้วยหรือเปล่านะก็ช่างมันไปก่อนเฮ้ย แล้วก็ไร้เงาสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ม็อบ จะมาเปล่าวะเฮ้ยผมเดานะครับท่านผู้ชมแบบสนธิลิ้มทองกุลไม่น่าจะมาครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติผมเอาตัวเป็นมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกูจะทำแบบนั้นทำไมวะเนี่ยเคยไล่ทักษิณไปแล้วนะเนี่ยม็อบมันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้หรือเปล่าวะโดยถ้าเกิดออกมาแบบนี้ล่ะจ๊ะมันค่อนข้างจะสวนประเด็นกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสนธิลิ้มทองกุลเขาออกมาซัดเรื่องเขากระโดงครับท่านเรื่องหัวสวนะเนี่ยเรื่องประยุงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทำสลิมทั้งหลายแหล่ครับท่านเดือดดิ้นนะเนี่ยแล้วก็บอกเนี่ยสาเหตุที่ม็อบรอบที่แล้วม็อบอัปปีจังไรอะไรสักอย่างหนึ่งคนมันน้อยเพราะอะไรจ๊ะเพราะสนธิลิ้มทองกุลไม่ได้ไปหรือไอ้ไม่ใช่เพราะสนธิซัดประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสนธิก็ออกมาโต้หน้าความกันเลยทีเดียวครับท่านอืมคุณว่าแบบนี้มันเป็นไปได้หรือเนี่ยผมจะไปไม่ไปผมไม่จำเป็นที่จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้และที่สำคัญมอบรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำการโปรโมทด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยคนมันน้อยเพราะผมไม่ไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็คิดแบบนี้นะครับท่านแม่ถ้าเกิดเป็นสลิมก็ต้องเลือกฟังหน่อยสิเว้ยเฮ้ยเลือกฟังอะไรจ๊ะแบบสนธิลิ้มทองกุลเออยังไปได้นะครับท่านผู้ชมมีหลากหลายประเด็นครับท่านแต่ถ้าเกิดบางตัวล่ะจ๊ะตะบัดจัดสัตว์พ่อมึงเหรอตะบัดจัดตะบัดจัดไม่กลับไทยประวิตรจะเป็นนายกสุชาติตันเจริญเป็นอะไรวะโอ้จะทำหน้าให้เหมือนก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมพยายามแล้วครับท่านหน้ามันกร้านเกินที่จะทำตามได้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าไม่เคยได้สัมผัสรอรีออลปารีสคุณค่าที่คุณคู่ควรการดียุ่งการดีเย่เขาคงไม่โอ้ยแม่เอ้ยเออใช่โอ้ยลืมนึกเรื่องนี้ไปได้อย่างไรนะเนี่ยอย่าไปเที่ยวใช้นะเว้ยเฮ้ยเพราะถ้าเกิดสมมติผมเป็นเจ้าของแบรนด์นี่แม่งใช้เครียดเลยนะครับท่านได้อย่างเดียวเป็นพรีเซนเตอร์ before นะครับท่านผู้ชมก่อนใช้ครับท่านแล้วก็หลังใช้ล่ะจ๊ะหลังใช้ก็ เพิ่งจะใช้เลยว่ะเสียแบรนด์ของเขานะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับแม่ไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องนี้โดย ตอนนี้ว่าให้ชวนหลีกภัยเป็นอย่างไรบ้างผ่านเวลามาชั่วนาตาปีตอนนี้เริ่มออกมาสะดิดสะดิ้งนะครับท่านผู้ชมปากเป็นเอกเลขเป็นโทครับท่านรู้ทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเคยทำอะไรสำเร็จบ้างครับท่านในอดีตนะเนี่ยออกมาแต่ละทีการเมืองสุจริตอะไรวะทุจริตนะครับอะไรวะการเมืองคนดีเฮียอะไรของมันเนี่ยไม่ทุจริตนะครับท่านผู้ชมอืมแล้วตอนนี้ก็ออกมาหิวซีนอีกแล้วนะเนี่ยโวยว่าเฮ้ยเงินเยียวยานะเนี่ยต้องเพิ่มให้เท่าทุงเท่าเทียมครับท่านสมัยที่อภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลนี่ก็ไม่รู้ว่ามีผลงานอะไรเด่นอะไรดีนะครับท่านผู้ชมเห็นชวนหลีกภัยก็ไปอยู่กับเขาด้วยตอนนั้นครับท่านเด่นดังที่สุดนั่นเนี่ยคือไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านผู้ชมกูก็นึกไม่ออกว่านั่งคิดอยู่ประมาณสิบแปดเดือนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ช่วงแรกๆครับท่านนั่งคิดนอนคิดก็นึกไม่ได้ว่าเนี่ยมันต้องเป็นไอเดียระดับสุดแสนบัญชิตนะครับท่านผู้ชมบรรเจิดสุดๆครับท่านโอ้ยไม่ควายจริงอาจจะทำยากนะครับท่านผู้ชมเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็เคยเห็นแบบนี้ครั้งแรกครับท่านเอ้ยไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านผู้ชมเกือบมีเรื่องกับแม่ค้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมีเรื่องกับกูใช่ไหมแม่ค้าถามถามเฮ้ยทำไมคิดแบบนั้นใช่แม่ค้าก็เพราะว่าอืมไข่ไก่ชั่งกิโลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ครับท่าน เอ็ม จี อาร์ เอามาเอามาลงเทพจำแรงชวนเชื่องช้านะครับท่านแล้วก็รู้สึกว่าชวนนี่แหละครับท่านเป็นคนที่เซ็นนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอัตราที่ดินอะไรประมาณนี้นะเนี่ยที่ไอ้พรรคไอ้พวกเขมรเขมรนะครับท่านผู้ชมฮุนเซนฮุนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ครับจะครับท่านจะใช้อะไรวะเนี่ย แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะครับท่านผู้ชมสนธิก็ออกมาตีนเนี่ยชวนหลีกภัยมึงอย่ายิ้มเป็นคนเซ็นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วพอเรื่องของมันเป็นแบบนี้ล่ะจ๊ะม็อบก็เงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตอนนี้มันออกมาเรื่องประเด็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ไม่มีหอกดาบอะไรเลยครับท่านแค่อะไรจ๊ะไม่รู้จะเล่นประเด็นไหนนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องของฮุนเซนนะครับท่านก็ออกมาโวยจักรภพเพ็ญแขนะเนี่ยไอ้แกนนำส้นตีนส้นมือบางตัวเนี่ยจี้จักรภพเพ็ญแขเคลียร์ปมติดอาวุธอะไรของมันสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนอะไรวะ เสื้อแดงนะครับท่านผู้ชมเมื่อห้าสอง ห้าสามหรือห้าไหนก็ไม่อาจแน่ใจไร้ประเด็น ส่วนนี้ก็ชวนนะครับท่านผู้ชมชวนยังหลีกภัยแล้วใครจะไม่หลีกกูวะเนี่ยเรื่องนี้จะโอ้ย อืมประเด็นไม่มีนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกม็อบนะเนี่ยตอนนี้ก็เรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งหอกหักสกกระเบือยันเรือรบนะครับท่านผู้ชมก็จะต้องเอาออกมาเป็นประเด็นครับท่านเดี๋ยวอีกไม่กี่วันอุ๊งอิ๊งยิ้มนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ก็จะต้องมีปัญหานะครับท่านผู้ชมมีปัญหาตรงอืมตรงทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมเหมือนหน้าพวกแม่งมันเลยครับท่านเอ้ยเหมือนหน้าพวกมันเลยนะเนี่ย หน้าตาก็มีปัญหาแล้วนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่แบบนี้อีกครับท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นผือดีส่วนตอนนี้หงาคาราวานเป็นอย่างไรบ้างเว้ยให้ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยมีข่าวล่ำข่าวลือนะครับท่านผู้ชมดาราสลิ่มครับท่านเฮ้ยลือแรกนะเนี่ยได้ข่าวนะครับท่านผู้ชมเตรียมนะครับท่านเตรียมอะไรจ้ะเนี่ยเตรียมจะมาม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะไม่มานะครับท่านผู้ชมเข็ดหลาบแล้วเว้ยชีวิตนี้ไม่พร้อมที่จะโดนอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการแบนดาราสลิ่มรอบก่อนม้าอรนภาก็ออกมานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ออกมาม็อบออกมาโพสให้กำลังใจม็อบนะครับท่านฝนตกไม่เป็นไรนะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับท่านแล้วพอเอ้ยคนก็แห่ชื่นชมบ้างก็ทัวร์ลงว่างกันไปอีกบางส่วนล่ะจ๊ะเฮ้ย แม่ฝนอะไรวะเนี่ยหลังฝนตกมีลุงกินน้ำนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยเป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดีนะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติมองแบบคนที่ไม่ชอบม็อบนี้ล่ะจ๊ะโอ้ยม็อบมึงนะเนี่ยเหมือนสวรรค์ลงทันฟ้าดินลงโทษนะครับท่านผู้ชมยมยมบาลพิโรธครับท่านสั่งฝนตกมานะเนี่ยตกแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะตกแล้วก็ โอ้ยมันถึงเป็นลางไม่ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ก็ออกมาบอกครับท่านเนี่ยสาเหตุที่ฝนตกเพราะฝนเทียมนะครับท่านผู้ชมมีการรัฐบาลทำการใช้ฝนเทียมมาตกที่ม็อบพวกสักกระเบือนี้อยู่นะครับท่านโดยโอ้ยไอคนพูดไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมมันมีไอ้โง่ทั้งหลายแหล่อยู่ข้างล่างเฮ้เฮ้หามเฮ้อะไรของมึงอะดีใจไอ้ไม่ใช่เชื่อนะครับท่านผู้ชมมึงต้องไปเช็คประสาทแล้วว่ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้อืมมันยิ่งกว่าไอคนที่มาซื้อสิบล้านนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้อันนี้โอ้ยพันห้ายังว่าแพงนะครับท่านผู้ชมสิบล้านบาทนี้สองคนด้วยครับท่านยี่สิบล้านจะไปซื้อเพื่ออะไรวะแพงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมมึงเอาไปสักห้าร้อยนะเนี่ยถ้าเกิดมีการซื้อก็น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเกิดมีการซื้อจริงซึ่งผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้แม่งคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดครับท่านอ่าก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้หงายคาราวานครับท่านหลังจอออกมาซัดเดือดนะเนี่ยไอ้ชินไม่กินเส้นกับอะไรวะเนี่ยคุณเซนทำไทย เขมรบานปลายตอนนี้หงาคาราวานก็แทบจะปลายบานแล้วนะครับท่านผู้ชมออกมาเผยสาเหตุครับท่านลาออกจากวงการบันเทิงโอ้ยไม่มีคนใจนั้นหรือเปล่าวะ สนับสนุนหรือไม่ประชากรบางส่วนถามมาแบบนี้ออกซิงเกิลใหม่นะครับท่านผู้ชมสุดปังครับท่านดังโอ้ยอะไรโลกจะแตกเลยนะเนี่ยปล่อยคลิปอะไรเพลงใหม่ไปห้าวันหกวันอืมสี่ร้อยยี่สิบวิวอีกเพจนึงเอาไปลงได้พันสองนะครับท่านผู้ชมแอดคาราบาวยอดถึงเยอะกว่านี้ครับท่านเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามาเป็นล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วแห่ถามเฮ้ยหงาคาราวานเขาจะไปม็อบหรือไม่ต้องไปสิเว้ยหงาคาราวานนั้นเนี่ยจะไม่ไปได้อย่างไรเพราะอย่างน้อยถ้าเป็นผมเป็นหงาคาราวานจะต้องเอาเพลงที่อะไรวะเนี่ยไอคอปทนะครับท่านผู้ชมทำการโฆษณาให้ครับท่าน เออเออเอาไปลงในช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมคนยังดูแค่นี้โอ้ยก็ต้องออกไปม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปิดเพลงฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเออกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษกินหัวมันเทศบำรุงขี้ฟันผลของการตดดังตดทีเดียวบ้านพังตะละล่าอันนี้ก็จำเนื้อต้นฉบับไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมต้นแบบนี้มันฝังอยู่ในหัวกระบาลแล้วเฮ้ยมันยังไงวะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเอ้าฮะอืมอย่าไปนึกเลยนะครับท่านผู้ชมนึกนึกได้แต่เวอร์ชั่นแปลงเพลงครับท่านก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชม เนี่ยณัฐวุฒิจตุพรมองต่างมุมคดีอุ๊งอิ๊งก่อนตัดสินก็เรื่องปกติครับท่าน จตุพรแบบสลิมอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นสลิมมาเนิ่นนานแล้วครับท่านคงจะแอปไว้หรือเปล่านั่นเนี่ยประชากรถามมาเว้ยเฮ้ยผิดหวังนะครับท่านผู้ชมกูแม่งตั้งแต่สู้กับทักษิณตั้งแต่ไอ้อะไรวะนายกอบจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแถวเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่อันนี้ก็สนับสนุนอีกคนหนึ่งทักษิณสนับสนุนอีกคนหนึ่งเขียนจดหมายน้อยมาฉบับเดียวแพ้ลาบคาบนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมึงเอาปีไปคุมหัวกระบาลดีกว่านะเนี่ยแต่ที่แน่ๆครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้หากชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ไม่ใช่หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขนาดนี้ถ้าเรารับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขได้ลางานหรือยังไปม็อบนะครับท่านผู้ชมถ้าไปนี่ก็บ้องติดบ้างครับท่านควายเรียกพี่หรือเปล่ายังไม่มีในข่าวขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน